สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือสมาชิกเก่านะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลย คำถามนะครับ ที่มีอยู่ว่าข้อใดคือเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกันนะครับกไก่ www.ops.moe.go.th ขอไข่ www.once.go.th คอควาย www.otep.go.th งองู .vec.go.th จอจาน www.moe.go.th นี่คือตัวเลือกตอบของคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อทดสอบความรู้ของท่านนะครับ ท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหานะครับ ในส่วนของ ตรงนี้ได้นะครับ จาก <laughs> เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยตรงเลยนะครับ ก็คือ เข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ อาชีวศึกษานะครับ หรือเว็บสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็จะเห็นคำตอบโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ หรือบางท่านก็ไปอ่านหนังสือของติวเตอร์ที่เขา ทำมาแล้วท่านไปจับจองมาอ่านไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะมีบางติวเตอร์ก็มีบางติวเตอร์ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าข้อสอบข้อนี้นะครับมันไม่น่าจะใช่ประเด็นสำคัญอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าเนี่ยทีมงานแอดมินคิดว่า เอ๊ะ มันมีโอกาสไหมที่คนออกข้อสอบเนี่ยเขาจะ พูดถึงเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ไม่ได้การันตีว่าเขาจะมาออกนะครับ แต่แอดมินเวลาที่จะสอบเนี่ยแอดมินจะลองเดาทางของคนออกข้อสอบนะครับ ว่าเขาจะนึกถึงตรงนี้ไหมเนาะนะครับ ทีนี้ นะครับถ้าเรานึกถึงได้เนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะออกหรือไม่ออกเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อเรานะครับ อย่างน้อยเรามีความรู้ที่นอกเหนือจากในหลักสูตรสอบ นะครับ คนอื่นเขาอาจจะเล็งในส่วนหลักสูตรสอบ 100% เนี่ยแต่ว่าเวลาแอดมินอ่านหนังสือสอบเนี่ยก็จะเก็บตกประเด็นย่อยๆ ที่คิดว่าจะออกข้อสอบด้วยนะครับ ข้อเสียคือมันจะเสียเวลาในการอ่านหนังสือ แต่ข้อดีคือมันจะรู้มากกว่าคนอื่น พอรู้มากกว่าคนอื่น ก็มีโอกาสที่จะ ตอบคำถามได้มากกว่าคนอื่น ถ้าเขาเอาข้อสอบข้อนี้ไปออกนะครับ ฉะนั้นมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเวลาที่มาอ่านหนังสือตามแอดมิน นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยท่านมาสอบสนามอาชีวศึกษานะครับ ข้อมูลของอาชีวศึกษาก็ต้องรู้ไปบ้างนะครับ นะ ไม่จำเป็นจะต้องดูตามหลักสูตรสอบอย่างเดียวนะครับ ท่านก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยอาชีวศึกษาจะออกข้อสอบไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วนะครับ อย่าอาจจะถามอะไรนอกประเด็นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งนอกประเด็นเนี่ยมันก็คือคะแนนนะครับ นอกมันคือคะแนนแล้ว ถ้าท่านตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้มันก็จะเจ็บใจนิดหนึ่งเนาะ นะครับ งั้นเมื่อมีโอกาสมาดูคลิปตรงนี้แล้วนะครับ ก็ผมอยากให้ท่านสบายใจนะว่า เอ๊ะมาดูแล้วเนี่ยมันไม่ออกหรือมันจะออกนะครับ อันนี้เราไม่รู้นะครับ เราไม่ใช่คณะกรรมการออกข้อสอบ เราเป็นคนไปสอบ ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมที่สุด เรื่องไหนก็แล้วแต่ที่ควรรู้ก็รู้ไปเถอะครับนะ แม้กระทั่ง อาจจะมีคำถามแบบตลกๆนะ ลองคิดดูนะว่า การสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปเป็นการสอบแบบใดนะครับ อาจจะถามว่า สอบคัดเลือก สอบแข่งขัน สอบวิธีพิเศษ สอบโดยการสรรหาเนี่ยแบบนี้ถ้าออกแบบนี้มาก็งานเข้านะครับ ถ้าใครไม่ได้แบบ ดูรายละเอียดหรือว่าดูไม่ละเอียดพอเนี่ยก็งานเข้าเหมือนกันเนาะ งั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจิปาถะนะครับ ท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่แอดมินบอกว่า รู้ไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบของคำถามข้อนี้ ท่านจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันกับแอดมินว่า ข้อ งองูครับ www.vec.go.th ครับ เป็นเว็บไซต์ของ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือเว็บของสอศนั่นเองนะครับ บางท่านก็อาจจะเรียกว่า wec.go.th นะครับ ก็แล้วแต่เอาที่ท่านสบายใจ เอาที่ท่านจำได้ ก็พอนะครับ ฉะนั้นเท่าที่ตรวจดูคำตอบในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกันกับแอดมินเลยครับ แสดงว่าเราเข้าเว็บไซต์ตัวเดียวกันนะครับ ก็นั่นหมายความว่ามันถูกต้องนั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปลังเลไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลยนะครับ ถ้าท่านเคยเข้าไปใช้งาน หรือถ้าท่านแบบ พอจะจำตัวอักษรภาษาอังกฤษของอาชีวะได้นะครับ มันก็จะกลายมาเป็นตัวย่ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า อาชีวศึกษาเนี่ยตัวเต็มมันจะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น vocational education committee หรือ commission เนี่ยแหละครับ มันเอามาเป็นตัวย่อก็จะเป็น vec หรือ .vec.go.th นะครับ นะ ก็ มาเป็นคำถามให้ท่านได้ลองภูมิสักหนึ่งข้อ นะครับ ไม่ได้ยากนะ ข้อนี้ต้องจำแล้วก็ต้องเคยเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ของ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ในส่วนของ เว็บไซต์อื่นๆนะครับ ก็มาดูตามแผนภาพนี้ก็ได้ครับแอดมินทำแล้วก็โพสต์ลงในส่วนของ Facebook ให้แล้วนะครับ เป็นในส่วนของเว็บไซต์หรือเป็น URL ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษานะครับ หลักๆเลยนะครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีชื่อเว็บไซต์ว่า www.moe.go.th นะครับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็จะเป็น www.ops.moe.go.th นะครับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาก็จะเป็น www.
www.once.go.th นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐเนี่ยก็จะเป็น www.obec.go.th นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็จะเป็น www นะครับ .vec.go.th นะครับสำนักงานกคศ ก็จะเป็น www.otepc.go.th นะครับสำนักงานคณะกรรมการสกสค จะมีชื่อคล้ายๆกันกับกคศนะครับก็จะเป็น www.otep.go.th นะครับก็สังเกตนิดหนึ่งนะว่าตัวไหนมันเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเว็บไซต์ของครุสภาหรือสำนักงานเลขาธิการครุสภาเนี่ยก็จะเป็น www.ksp.or.th นะครับ ครุสภาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าส่วนของ domain name นะครับเป็น .or.th นะ อันนี้ถ้าท่านไปเจอข้อสอบที่แบบเขาถามเว็บไซต์ของครุสภาก็ จำไปนิดหนึ่งนะครับฉะนั้น ข้อมูลในหน้านี้ก็ น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับเห็นหลายๆท่านแชร์เก็บไว้ไปดูนะครับซึ่งเวลาแอดมินอ่านหนังสือก็จะดูข้อมูลพวกนี้ไปด้วยนะครับ เหตุผลคือ รู้ดีกว่าไม่รู้นะครับถ้าเรายังมีเวลาว่างในการที่จะรู้เรื่องพวกนี้นะครับแอดมินก็เลยรู้ไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยดูในส่วนของ ข้อมูลในหน้าเมื่อกี้ที่ผ่านมาท่านก็จะทราบ เป็นที่ เข้าใจตรงกันนะครับและนอกจากนั้นก็คือว่า ท่านที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับก็จะได้รู้ว่าอ๋ออาชีวศึกษามันมีชื่อเว็บไซต์ว่า .vec.go.th นะครับ จะมาเป็นครูอาชีวศึกษาแล้วก็ต้องรู้จักองค์กร ใหญ่ของเรานิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าท่านอยากได้เนื้อหานะครับที่มันเกี่ยวข้องกับอาชีวศึกษาไปอ่านนะครับ ทีมงานก็รวบรวมไปแล้วนะครับอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้านะครับ เผื่อว่ามันจะ ช่วยท่านได้นะครับคือบางท่านเนี่ยอ่านตามหลักสูตรสอบหมดแล้วนะครับจริงๆ หนังสือทุกเล่มที่เราทำก็ตรงตามหลักสูตรสอบทั้งหมดนะครับ ทำมาแบบเป๊ะๆเลยนะครับแต่ถ้าต้องการเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีวศึกษามาอ่านทั้งนโยบายทั้งกฎหมายลูกกฎหมายแม่ของอาชีวะเล่มสีฟ้าเลยนะครับจัดไปเลยนะครับ รวบรวมเนื้อหาให้เรียบร้อยนะครับ นะ อ่ะ ข้อนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับ ต้องตอบข้ององูครับ www.vec.go.th นะครับก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ตอบถูกด้วย นะครับ ข้อสอบมันง่าย นะครับเพราะว่าท่านมีเนื้อหามาอ่านตอบนะครับ ข้อสอบมันยากเพราะว่าท่านไม่มีเนื้อหามาอ่านตอบแค่นั้นเองนะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับฉะนั้นรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับอ่านหนังสือเยอะๆนะครับคนอื่นไม่ได้ไปสอบด้วยกันกับเราหรอกครับมีแต่เราไปสอบนะครับฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์กับตนเองว่าตอนนี้เราอ่านหนังสือได้เท่าไหร่แล้วนะครับไม่ต้องไปแข่งขันกับใครในช่วงเวลาที่เราอ่านหนังสือนะครับให้ประเมินตนเองว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนในการที่จะอ่านหนังสือต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับบางคนมีเยอะ ก็อ่านเยอะบางคนบอกว่าเป็นคนอ่านไม่เก่งก็อ่านทีละเล็กทีละน้อยก็แล้วกันก็ไม่มีปัญหานะครับ จะอ่านหนังสือย่อหรือหนังสือฉบับเต็มก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับสะดวกเลยนะครับ ดังนั้นหลายๆท่านที่ถามหนังสือของเราว่าย่อไหมนะครับเราก็ตอบว่าไม่ได้ย่อนะครับเราจัดเนื้อหาให้ท่านแบบเต็มๆแล้วให้ท่านไปย่อไปสรุปเอาเองเพื่อให้ท่าน ได้ ดึงนะครับข้อมูลรายละเอียดจากหนังสือของเราไปได้เวลาที่ท่านไปอ่านสอบนะครับ ฉะนั้น เทคนิคหรือว่าเทคนิคการอ่านหนังสือของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ขอให้ทุกท่านอ่านก็พอนะครับแอดมินก็รู้สึกชื่นใจแทนแล้วนะครับคือถ้าไม่อ่านไปสอบเลยเนี่ย มันจะรู้สึกเสียใจในห้องสอบนะครับคือเราแบบมีโอกาสได้สอบแล้วแต่ว่า เราไม่เตรียมตัวมาสอบเองเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ วันนี้นะครับมีเสียงรบกวนเยอะเหลือเกินนะครับก็ตรงกับวันที่มีการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับก็คือเลือกนายกอบต.กับเลือกสมาชิกอบต.นะครับ อย่างแอดมินนี่อยู่ใกล้ถนนใหญ่เนี่ยรถกลับบ้านเต็มเลยครับเนี่ยหลายคนที่เดินทางจากกรุงเทพนะครับกลับภูมิลำเนาตั้งแต่เมื่อวานไปเลือกตั้งเลือกเสร็จก็รถก็ติดนะครับตอนนี้ <laughs> นะครับก็เลยมาบรรยายอยู่ในป่านะครับนี่มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะครับก็ต้องขออภัยถ้า มันเป็นเสียงรบกวนนะครับ ยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็จะนำเสนอข้อมูลที่มันไม่เหมือนใครนะครับ <laughs> แหวกแนวออกไปนะครับบางท่านก็งงนะเป็นสมาชิกใหม่ว่าเอาทำไมเขามี4ตัวเลือกทำไมเพจนี้มี5ตัวเลือกนะครับ ก็ตอบตามตรงว่าอยากทำ5ตัวเลือกครับ นะครับตัวเลือกมันจะเยอะขนาดไหนมันไม่ได้สำคัญหรอกครับถ้าท่านรู้จริงนะท่านตอบได้เลยนะครับ นะอันนั้นคือเรื่องจริงนะครับ ส่วน ข้อคำถามเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนใครก็ไม่เป็นไรครับเพราะท่านจะได้รับมุมมองอื่นๆจากแอดมินด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามให้มันแตกต่างนะครับ เพราะถ้ามันซ้ำๆเกินไปท่านก็ไปติดตามแค่เพจเดียวที่มันแน่นข้อมูลแน่นๆก็พอนะครับฉะนั้นเราก็มีทางเลือกให้กับท่านอีกทางหนึ่งนะครับถ้าชอบเนื้อหาส่วนไหนอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆท่านได้รู้จัก ในส่วนของข้อมูลเหล่านั้นด้วยนะครับมันจะเป็นเป็นประโยชน์นะครับเป็นบุญกับเรานะครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรา มีส่วนในการสอบได้ด้วยก็ได้นะครับนะ ถ้าสนใจหนังสือของทีมงานเราก็จัดมาครับเล่มไหนก็ได้เอาไปอ่านนะครับจัดเนื้อหาเต็มๆถ้าชอบเนื้อหากับ มีข้อสอบในตัวอยู่แล้วก็เป็นเล่มแดงกับเล่มฟ้านะครับส่วนเล่มเขียวกับเล่มเทาเนี่ยจะเป็นชุดข้อสอบให้เอาไปลองทำนะครับเหมาะสำหรับคนที่อ่านเนื้อหามาเยอะแล้ว แล้วอยากจะมาตะลุยข้อสอบกับ ทีมงานเรานะครับก็เชิญ นะครับเล่มเขียวกับเล่มสีเทา หลายท่านถามเข้ามาว่า มีหนังสือวิชาการศึกษาไหมครับแอดมินตอบได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีครับ ยังไม่มีครับ ยังไม่มีเพราะว่าทำไม่ทันนะครับ คือส่วนหนึ่งทีมงานแอดมินก็ติดภารกิจหลักอยู่แล้วนะครับฉะนั้น ในการที่จะมาทำหนังสือเนี่ย มันก็ทำได้วันละเล็กวันละน้อยเท่านั้นนะครับไม่สามารถจะทำได้แบบประติดประต่อ แล้วให้มันเสร็จ ภายใน เดือนนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลายท่านที่สอบถามเข้ามาแต่ถ้าทำทันนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไปในเพจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจหนังสือของเรานะครับ แล้วก็สนใจเนื้อหาสนใจในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้ามีข้อคำถามนะครับหรือว่า มีในส่วนที่แอดมินพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็สามารถที่จะเติมเต็มกันได้ใต้ โพสต์นี้นะครับโดยการคอมเมนต์หรือเติมเต็มกันได้ใต้คลิปนะครับใน YouTube ก็ได้นะครับก็ยินดีที่จะ น้อมรับแล้วก็มาช่วยกันเติมเต็มมาตอบคำถามหลายๆท่านที่ยังสงสัยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ